สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับมาพบก,กับ Assassin's Creed ีตอ s ดิซี่นะครับวันนี้จะพาไปเก็บออดิแฟ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับชิ้นที่สามนะโดยเราต้องมารับภารกิจนี้นะคนี่คนที่กำลังมีปัญหากันอยู่เราต้องเข้ามาคุยกับเขา What seems I've done nothing wrong, yet these priestesses mean me -hah. Please, my god is powerful and rich. a, like a on Aphrodite's hallowed soil. This is a matter for priestesses alone. you. said rich? Indeed. Empedocles rewards those who come to his call. These priestesses have the the god. He deserves worship. You're threatened by a mob, but you want me to save him, not you. Sounds like quite the god. Only him the police can lead us to his brothers and sisters on Mount Olympus. He's far gone. เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงพระเจ้าชาวบ้านก็ไม่มีใครเชื่อกำลังโดนต่อต้านอยู่ได้เวลาพาไปดูแล้วพระเจ้าที่ว่าน่ะผมว่าเราสามารถไปดูได้ อย่าบอกนะว่าพระเจ้าที่ว่านั้นคือเทพอีกแล้ว <know> all ไปเอาแล้วมิชชั่นนี้จัดให้ที่ไหนวะต้องหาต้องหาใจเยน็นไม่ใช่เฮ้ยแถวนี้เหรอโอเคเราต้องเข้าไปในนี้ก่อนเข้าไปดูข้างในนี้ก่อนไปครับไปหา เอมปาโดคริสแชื่อแม่งอ่านแปลกๆอยู่ข้างในนี้เข้าไปจะมีปัญหาอะไรไหมแต่เราเป็นสปาร์ตันนะน่าจะเข้าไปได้โอ้ยเป็นสีแดงประโูเอ้ยไม่ได้ว่ายวก่อนนะอ๋อที่นี่ไงคือคนที่เราต้องมาช่วยนะครับเ,เราช่วยก่อนเลยไหม เราไปช่วยก่อนดีกว่าอย่างอืงอ่คนคงยังไม่ต้องไปช่วยก่อนโอเคเข้าไปช่วยมันน่าจะมีคนยืนเฝ้าอยู่ยเห็นเห็นมันเห็นเวรแล้วกูชิปหายเดินมาให้มันเดินมาก่อนดิเสือเห็นตรูอีก ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วไม่ได้วะนิดเดียวจริงกำลังเดินไปทาหารเพียบโอ้นี่อีกตัวหนึ่งอ่ะไปแล้วล่อเลย,ยเฮ้ยเร็วด่วนช่วยไปเร็วมีปัญหาอะไร ไปก่อนเลยไปแล้วหนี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 เราแค่มาช่วยเฉยๆตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์สู้ <c oughs> ไปละลงโอเครีบ <c oughs> okay, ไปตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์สู้รีบไปก่อน <c oughs> ไม่เจอเราละโอเคคุยกันมาหน่อยดจิ packaging Master rishna belonged Our to you ไม่รู้จักขอบคุณแต่งตัวนี้แบบว่าชุดว่ายน้ำจะชันไปละจา้าตามไปตาม a อ p กพอร์ดกิสไปไปที่ไหน

ikan The gods. The g o d อีกแล้วเหรอแสดงว่าต้องมีที่ไหนสักที่หนึ่งที่เขาต้องพาเราไปนะครับน่าจะเป็นสัตร์ตำนานอีกแล้วเป็นตำนานเทพ In the future, my Empetoclitis could use someone with your talents. Even of course. What else would I spend my drachma on? Clothes? Okay. Clothes would do you some good. You're just scared of my true form. But there's another matter we need to discuss. I'll help you. How often do you get to help a god? Of my calibre? Never! Come, my well-muscled friend. There is much to discuss. But first. So you're not the god of getting to the point. The likeness is terrifyingly good, don't you think? Terrifying. I've been having trouble with my brothers and sisters. The gods? Family ปัญหาของครอบครัวมันคือตำนานที่ถูกเล่าขานกันมานะครับแล้วก็เป็นความเชื่อของครอบครัวมีกุญแจที่สามารถเปิดเข้าไปเจอพัดเจ้าได้เลยอ่ะงั้นเราไปกัน Patience right? like, is not one of our virtues. No. Will you help? This disk sounds important. I'll find the man who stole it and return it to you. will will leave my. แสดงว่าสิ่งที่เราต้องกำลังจะตามหาอยู่ที่นั่นหรือเปล่าโอเคอ่ะ,ะนี่ไงใครวะเนี่ยเขาคือใครไปหากุญแจเหรอต้องมาจัดการเหรอต้องฆ่าเหรอมานี่เลย ต้อง่าไอ้นี่ได้จัดให้โอ้ยโอ้เดี๋ยวน่าจะได้ละชาวบ้านแล้วก็นะพร้อมเร็ว จะเอาของเฉยๆอย่าเพิ่งมารบกวนได้ไหมมานี่จะเอาของอย่าเพิ่งมารบกวนได้เปล่าวะฮึเนี่ยที่มีซินดารี่มาแล้วเดี๋ยวเอาของก้อนได้มาแล้วโอเคกลับไปหาเอ็กเปอร์เอ็กเปอร์กลับไปหาเอ็กเปอร์ฮะเอ็กเปอร์ออรออ,รอ,อยู่เฮ้ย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 มีซินดารี่ มาอีบิเซนอรี่รีบกลับมาละเควสคุยอ,อย่างไม่อยากสู้ตอนนี้ได้มาละ ตกลงครับเพราะว่า That, dear, ios, เป็น <can 't S 1> แค่ทางเลือกเดียว <so> lucky, เท่านั้นที่เราต้องไปนะครับ I don't doubt the joy you've brought your followers. Their loyalty will be rewarded, as will yours. We set sail for the Gulf of Corinth, and all the secrets she veils. Meet us there and see the truth for yourself. And meet your siblings. Wouldn't miss it. Bye. <tosting noise> ไปได้ยัง. <tosting noise> <tosting noise> นี่พร้อมแล้วเนี่ยท,ที่จะไปเนี่ยมาอีกแล้วโอเคหูไกลมากบอกเลยเราต้องขี่มา้าเดี๋ยวก่อนเอาม้าก่อนเรียกม้ามาเลยเพราะว่าไกลมากโอเคเฮ้ยเดี๋ยวโอเค s <S ทางไหนวะไม่ได้เหรอ ไม่ได้วะ่ะไปทางไหนไม่รู้ไกลมากเลยเฮ้เดี๋ยวนะหาทางไปไม่ได้หวะ่ะเดี๋ยวก่อนขอลงก่อน <c oughs> เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลยแล้วกัน ข้างหน้าคือตำนานที่กาวขานกันละไมถึง600เมตรแลวผมต้องหาเรือไปนะครับมันน่าจะมีเรือให้เราได้ใช้บ้างจุดนี้ไม่มีท่าเรือด้วยเป็นจุดที่ไม่มีท่าเรือข้างหน้ามีเรือไหมเชื่อไม่มีเรือเลยอะโอ้โ,อโหแล้วเรือข้างหน้าก็พังไปแล้วด้วยมีเรือให้เราได้เดินทางไหมอะ ตรงกลางมีอันนึงปะโอเคตรงกลางมีอันนึงว่ายไปเลยว่ายนี้ได้ครับนี่ไงใครมาจอดเรือที้ไว้ตรงกลางของเพียบเลยเนี่ยเก็บได้ไหมไม่ได้วบเก็บของตรงนี้ไม่ได้ด้วยอ่ะโ,อโหรอยเลือดอันนี้ขึ้นได้อ่ะขับได้ด้วย ไ,ได้เรือมาใช้เฉยโคตรดีเลยครับไปเอาละเราจะออกเดินทางกันต้องไปขึ้นก่อนนี้หวังว่าเรืออันนี้จะยังไม่พังตอนนี้นะครับเพราะว่าผม คิดว่าน่าจะต้องใช้ต่อโอเคสปีดอยแล้วกันไปง่นโคตรแรงเลยเอาละเกาะนี้ในถ้ำอุ้ยเชี่ยพังเอา้าใช้ไปพังเฉย <laughs> โอเคเราจะต้องหาทางเข้าถ้ำก่อน ดูฮะน้ำใส่กิ๊กเลยได้หรืออยังเนี่ยอ่ะขึ้นละ <c oughs> โลเคชั่นใหม่ที่นี่ยังไม่เคยมาครั้งแรกอ่าผมต้องหาทางเข้าอ่ะประเด็นคือเข้าทางไหน เดี๋ยวไม่เป็นถ้ำเนี่ยจะขอสแกนดูก่อนมันต้องมีทางเข้าถ้ำท,ที่หนนึ่งเฮ้ยอ๋อมีเรือตรงนั้นด้วยผมว่าทางเข้าอยู่ตรงนี้ว่ะตรงนี้ชัวร์แป๊บหนึ่งมานี้ดิวิ่งออกมาฝั่งนี้ นี่ไงจริงๆด้วยเพราะว่ามันมีเรืออุ้ยเหมือนจะพังลงมาเลยอุ้ยนั่นงไงอุ้ยเชีย่ยลูงชิปหายเอ,อ้ยยังไม่ทันได้เก็บของเลยเก็บของก่อนอันนี้อีกแล้วครับที่นี่เหมือนเป็นที่ที่ถูกสร้างขึ้นอีกแล้วเป็นตำนานเทพอีกแล้วครับอุ้ยขึ้นไม่ได้ด้วยอ่ะขึ้นไม่ได้ด้วยอ่ะขอมาเอาของก่อนไม่ได้หรองกแล้วเนี่ย เอาของก่อนอยากได้โอเคเอาละได้เวลาลงลงไปข้างล่างอืมโอ้โหที่นี่ดูยิ่งใหญ่มากเป็นน้าข้างน่างเป็นน้ำใช่ไหมน่าจะเป็นน้ำโทรต้องโดดลงไปอะ่ะมีทางเดียวโอเคแต่ว่าทำไมถึงได้มี มีแสงด้วยโอ้โหสวยงามมากแสงดูข้างบนก่อนสำรวจก่อนแป๊บนึงเพราะว่ายังไม่เคยมาที่นี่เลยอ่อว่ายัางไงก็ต้องลงไปวะมีทางเดียวจริงยังไงก็ต้องลงไปแล้วตรงไปโอเครีบไปเหมือนดินจะถลม่มเหมือนมีอะไรจะถลม่มขึ้นมาด้วยอ้านี่ไงขึ้นฟังอ้ย เฮ้ยมันมานี่เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยนี่ไปได้หรอไปคุยก่อนมันล่วงหน้ามาก่อนเราได้ไงวะพระเจ้าอยู่ข้างหลังกำแพงนั้นอะได้ยินเสียงหลังประตูไหมอ่านแม่กเ้ยตัวอะไรวะเนี่ยจะสู้ได้ไหม This is not what I expected. Camouflage, my unimaginative friend. A mere disguise to ward off those seeking the glory inside. Ah! You hear them too! There is something there. And whatever is making that noise must be two or three times the size of a man. Quickly, use the disc. Open the door. ได้จัดให้พร้อมแล้วที่จะเข้าไปข้างในพ่อแม่พี่น้อง my brother และ sister ไปทางไหนเฮ้ยข้างบนไม่น่าใช่วะผมว่าทางเข้ามีทางเดียวคือทางนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่คืออะไรวะ ่าดูก่อนดินี่อะไรอะ่ะทำไมต้องทำสายตาแบบนี้การเปิดประตูแน่เลยน่าจะเป็นการเปิดประตูผมว่านี้แหละใช่แน่ๆนน,นั่นเอาเว้ย นี่แหละคือบ้านของพระเจ้าสร้างได้ยิ่งใหญ่มากอุ้ยเชี่ยตายโอ้โหพระเจ้าเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นอุ้ย นี่โอ้เด็ดเด็ดเด็เดเอย่าอย่าอย่อย่าอย่า,ยา,ยาไม่แล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสับเขามีเป๋มีเป๋วยวก่อนอืมได้อยู่สับจากข้างหลังน่าจะดีกว่าโอเคอืเลือดแทบหมดเลือดแทบหมดเวน เลงที่ตามันโอ้ยเดี๋ยวก่อนโอเคอม,มาเอ้ยเดี๋เด็ดเด็ดโอ้ยโอ้ชนโอ้ทุกอย่างคือดาเมจทั้งหมดไอเวนี่ โอ้โหเวรละกระทืบทีเดียวเลือดแทบหมดเลือดแทบหมดอุ้ยหล่นด้วยมีหล่นด้วยเอาละใจเย็นๆเลงน่ตามันเข้าไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่านะสักสองทีแล้วหลบโอเคแล้วหลบของเธอดีมากตามันนี่เข้าเข้าไปสับเข้าไปสับ อ๋อ oh, สับหน่อยโอ้ยโอเคใจเย็นอย่าเข้าไปคอนแทคกับมันโดยตรง oh. ไม่ได้วะ่ะแป๊บหนึ่งโอเคตามันร่วงร่วงร่วงมีร่วงโอเคสับโอ้ย oh. เดี๋ยวก่อน

อยมีเวียงมาแล้วมาลกูกมาแล้วมีมเข้าตาห,หนึ่งสองสามสี่เข้าตาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งโอ้โหสับสับสับสักหนึ่งทีอ้าวเฮ้ยตัดไปไหนวะมันเริ่มมอง อาวุธแน่เลยนั่นแหละอาวุธทัวร์เลยอะชิปหายละตู้เอาแล้วมันบังมันบังอืมอืมหอุ้ยมันอุ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้วฟาดฟาดโอ้ยมันฟาดเลงที่ตามันจุดอ่อนจุดอ่อนเฮ้ยอืมเฮ้ยเดี๋ยวอด เฮ้ยลบมันปิดตาว่ะสับเลยเออได้ซับอเอาใเอาให้ล่วงอ้ยเดี๋ยวจะเพิ่งโดนกูวิ่งก่อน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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืเอต็มเต็มตาเขาบอกว่าเต็มเต,ต็มตาครับจังหวะนี้ต่อไปเรื่อยๆมีประโยชน์รับอีกสักทีนึงโอเวลแล้วดินหล่นรัวเลยระวังข้างบนด้วยระวัง,งบนด้วยอุ้ยไม่โดนโอ้โหมามาโอ้โอโอชิบหายแล้วอย่างนี้มันเออเด็ดเด็ดเด็ด โอ้อย่างนี้ไม่เวิร์บโอ้โหจะได้ไหมจะได้ไหมโอเคติดพิษหน่อยโอเคมันมันโอ้เดี๋ยวจะเพิ่งหล่นรัวเลยอืมเอาแล้วมาจับหน่อยอือ โอ้เดี๋ยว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 โอ้ไม่ได้ววะเอ้ยดิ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 มาเพิ่มดาเมจโอ้เดี๋ยวอืซับไม่โดนเวนเดี๋ยวรีบหลบเลยไม่ปลอดภัย ล่วงอ,อ,อ,อู้เต็มเต็มโโหเลือดเลือดแทบหมดสองทีเลือดแทบหมดต่อไปเข้าตาเข้าตาเข้าตามัน ตามันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว,เ,ยวอเอ่าละติดพิดหน,น่อยไอเยธนูหมดด้วยโอ้ยแปบ๊บหนึ่งคาสาน่าเรครับครับเพิ่มได้ไหมระหว่างเล่นได้ต้องอย่างนี้สิครับออโต้ขับไปเลยดีมากลืมเปิดจะเปิดตั้งหลายรอบแล้วลืม เต็มหน้าเต็มหน้าตายซะโอ้ยเดี๋ยวเอเฮ้ยโอ้โหไม่โดนว่ะจับไม่โดนโอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ย,ยล่วงป่าวะล่วงป่าวะได้ครับได้ครับมาน,นี่เลยเอาอ์ติแฟกมาให้ฉัน ดึงวิญญาณอีกแล้วน่าจะใช่น่าจะเป็นการดึงวิญญาณมานี้อนี่ไงเหมือนที่เคยที่เราทำกับสป,ปินไว้ <c oughs> ได้ครับได้มาอีกหนึ่งอันโอ้สุดยอด <c oughs> ภอคยพาภูมิใจเหนื่อยแล้วเนี่ยบอกเลย พอจะได้เรียบร้อยครับุูยได้อาวุธอาวุธใหม่อาวุธใหม่มาแล้วเลยว่สี่สิบสามอ๋อสุดยอดกลับออกไปกลับยังไงวะอ่ะนี่ไงมีทางขึ้นด้วยมีทางขึ้นด้วยอาจจะใช่อาจจะต้องอาจจะไม่ต้องคกลับไปอ้าแถวนี้มีทางด้วย นี่ไงนี่ไงปะโทเอ้ยหาตั้งนานคิดแล้วคิดอีกโอเคเรียบร้อยครับสวยงามโผล่ขึ้นมาได้แล้วไปแล้วครับผมพารน,นี้โคตรเหนื่อยเลยเดี๋ยวเจอกันในพาร์ทหน้าสวัสดีครับ